สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมที่เคยรับชมคลิปผมเป็นประจำหรือท่านที่กำลังสนใจติดตามเข้ามารับชมใหม่ครับขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจครับผมครับพาทุกท่านมารับชมครับการเกี่ยวหญ้ากินนีมอมมาซ่านะครับทั้งสองระดับ ว่าผลผลิต ชุดใหม่ที่เกิดตามมาหลังจากเกี่ยวแล้วนะครับเกิดขึ้นได้แบบไหนอย่างไรบ้างนะครับในการเกี่ยวหญ้าสองระดับครับผม สำหรับหญ้ากินนีมอมมาซ่านะครับสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตโดยใช้ เครื่องตัดหญ้าหรือว่าใช้เกี่ยวในการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทั้งสองแบบครับ ก่อนที่จะถ่ายทำนะครับให้ทุกท่านได้รับชมการตัดสองระดับของหญ้ากินนีมอมมาซ่านะครับต้องทำความเข้าใจก่อนว่า พื้นที่ของพี่น้องเกษตรกรบ้านกว้างนะครับจังหวัดยโสธรนะครับส่วนมากจะปลูกเพื่อจำหน่ายมากกว่าใช้เลี้ยงนะครับ จะได้ไม่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ตัดระดับเดียวนะครับผมทำไมจึงตัดต้องตัดสองระดับนะครับมันจะมีช่วงที่หญ้าขายดีและขายไม่ดีนะครับผม เอาเป็นการตัดระดับแรกนะครับนี่คือระดับทั่วไปโดยการใช้เกี่ยวนะครับผม ในการเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ ระดับที่พบเห็นนะครับผมอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งฝ่ามือผมในแนวตั้งนะครับผมไม่ใช่แนวนอนนะครับผมในแนวตั้งครับ นี่คือระดับทั่วไปที่เกี่ยวกันอยู่โดยประมาณนะครับโดยประมาณเพราะว่ามันเป็นการเกี่ยวด้วยเกี่ยวนะครับ อ่าก็กะเกณฑ์เอาว่าประมาณไหนนั่นแหละครับผม นี่นะครับเกี่ยวออกแล้วนะครับ ในระดับทั่วไปนะครับคือระดับนี้นะครับ มาดูครับการเจริญเติบโตของการเกี่ยวใน ระดับนี้นะครับระดับทั่วไปนะครับผม การเจริญเติบโตของหญ้าชุดใหม่นะครับ จะแทงขึ้นมาตามลำต้นทันทีนะครับผม นี่เพิ่งเกี่ยวเสร็จใหม่ครับผมแทงขึ้นมาตามลำต้นทันทีนะครับเหตุผลและสาเหตุนะครับ ที่ต้องเกี่ยวระดับนี้นะครับผมเพื่อนะครับผม ให้หญ้าชุดใหม่เจริญเติบโตขึ้นมาได้เร็วในฤดูที่หญ้าขายดีนะครับผมเพราะเขาจะแทงขึ้นตามลำต้นทันทีนะครับ ดังทุกท่านที่เห็นกับผมอยู่ในคลิปนะครับผม นี่นะครับตัดแบบนี้มันค่อนข้างจะโตเร็วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยเข้าไปนะครับ ก็จะเจริญเติบโตให้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ภายในไม่เกินยี่สิบห้าวันนะครับสำหรับปลูกใช้จำหน่ายนะครับผม อ่าพี่น้องจะได้มองเห็นภาพนะครับถ้าเกี่ยวต่ำลงไปกว่านี้นะครับผม ถ้าเกี่ยวต่ำลงไปกว่านี้นะครับจะได้หญ้าที่ค่อนข้างจะมีลำต้นที่แข็งนะครับเพราะมันเป็นช่วง ต้นพันธุ์ตอพันธุ์เขานะครับผม นี่นะครับจะค่อนข้างแข็งอ่าถ้าขยับขึ้นมาก็อ่อนขึ้นมาซึ่ง จะทำให้ดึงดูดลูกค้าที่มาซื้อนะครับผมนี่คือเหตุผลที่เกี่ยวในระดับนี้ครับผม แล้วย้อนกลับมาว่าเขาสามารถเจริญเติบโตในการเกี่ยวในระดับนี้ แค่ขึ้นตามลำต้นเท่านั้นหรือนะครับผมขึ้นได้แค่นี้ใช่ไหมหรือว่าสามารถเจริญเติบโต ต้นใหม่ได้ไหมนะครับผม เจริญเติบโตต้นใหม่ขึ้นได้นะครับ ขึ้นได้ครับผม อ่าดังต้นนี้นะครับผม อ่านะครับเกิดขึ้นได้ครับ นี่นะครับผม เกิดขึ้นได้ครับ สำหรับหญ้ากินีมอมซ่านะครับต้นพันธุ์ที่ อ่าแก่ตัวไปนะครับก็จะเหี่ยวแฟบลงนะครับแบบนี้นะครับผม ตายลงไปนะครับ อ่าต้นใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาแทนที่นะครับต้นอ่อนต้นใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาแทนที่นะครับ อ่านี่นะครับผมสำหรับการเกี่ยวในระดับนี้ครับ แล้วอาจมีหลายท่านสงสัยนะครับเกี่ยวขยับขึ้นมาได้ไหม นะครับอ่าระดับนี้ นี่เป็นระดับหนึ่งฝ่ามือ ในแนวตั้งของผมนะครับถ้าเกี่ยวตรงนี้ได้ไหมนะครับ เกี่ยวตรงนี้ได้ไหมนะครับ อันนี้ไม่ค่อยนิยมเกี่ยวกันนะครับผม เพราะว่า ถ้าเกี่ยวในระดับสูงขึ้นมานะครับคือระดับที่ผมจับให้ดู ระดับนี้นะครับ จะทำให้นะครับ หญ้าชุดใหม่นะครับ ที่จะเจริญเติบโตขึ้นมาค่อนข้างช้านะครับค่อนข้างช้า อ่านะครับ ไม่เหมือนเกี่ยวในระดับนี้นะครับผม และทำให้หญ้า ขึ้นโคนได้ง่ายนะครับ หมายถึงว่าลำต้นเขาจะแก่เร็วนะครับผม เพราะการใช้เพราะการใช้ลำต้นเก่า อ่าซ้ำๆก็ไม่ดีครับทำให้หญ้าขึ้นโคนได้ง่ายนะครับผม และการเจริญเติบโตก็แตกกอก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าต้นใหม่ไม่ค่อยได้เกิดนะครับเพราะรากก็จะดึงอาหารมาเลี้ยงแต่ลำต้นที่แก่นะครับผมฉะนั้นจึงนิยมเกี่ยวในระดับนี้จะได้ประโยชน์สองทางนะครับคือ การเจริญเติบโตของหญ้าชุดใหม่นะครับก็เกิดขึ้นได้นะครับผม และความรวดเร็วนะครับในการเกี่ยวระดับนี้ก็คือ ต้นใหม่ที่เกิดขึ้นมานะครับก็เกิดขึ้นตามต้นลำต้นทันทีนะครับผมทำให้ยาวเร็ว เก็บเกี่ยวผลผลิตขายได้เร็วนะครับ สรุปก็คือว่าการเกี่ยวในระดับนี้ครับก็ได้ประโยชน์สองทางนะครับผมอ่านี่ก็เกิดขึ้นมาใหม่ทดแทนกันนะครับเรื่อยๆครับผม นี่คือการเกี่ยวในระดับทั่วไปนะครับ แต่ก็เกี่ยวได้ทั้งเครื่องตัดหญ้านะครับและใช้เกี่ยวในการเก็บเกี่ยวผลผลิต แต่ถ้าเป็นการใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับก็ขอให้เป็นใบตัดที่คมๆนะครับ ตอของเขาจะได้ไม่ได้ช้ำไม่ได้เสียหายมากนะครับ ต่อไปไปติดตามนะครับการเกี่ยวในระดับที่สองนะครับผมติดตามครับ ตามมาถึงแปลงที่เก็บเกี่ยวผลผลิตในการตัดที่ต่ำลงกว่าแปลงเมื่อกี้นะครับโดยการใช้เครื่องนะครับผม แต่ก็ดังที่ผมบอกครับมันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ทั้ง เกี่ยวและเครื่องตัดหญ้าแล้วแต่จะสะดวกใครมันนะครับผม ทุกท่านก็จะเห็นการเจริญเติบโตบ้างพอสังเขปแล้วนะครับที่ผมถ่ายให้ดูครับผม นี่นะครับผม การตัดในระดับนี้ครับที่พบเห็นโดยประมาณนะครับผม จะอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งนิ้วชี้ผมนะครับทางตั้งนะครับหนึ่งนิ้วชี้ครับ ทางตั้งนะครับผม แบบนี้นะครับ ผลผลิตนะครับที่เกิดขึ้นตามมาครับผม ทุกท่านจะพบเห็นความแตกต่างกับ ใช้เกี่ยว เกี่ยวในระดับทั่วไปเมื่อกี้ เยอะพอสมควรนะครับ เห็นอะไรไหมครับ นั่นก็คือครับต้นใหม่นะครับที่เกิดตามมา ค่อนข้างจะเยอะกว่าเกี่ยวในระดับ ทั่วไป นะครับผม ต้นใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาทดแทนนะครับหญ้าชุดที่ตัดออกไปในระดับต่ำนะครับผมค่อนข้างเกิดเยอะเลยละครับผม เยอะเลยนะครับ สาเหตุที่ต้องเกี่ยวในระดับต่ำนะครับ เนื่องจากว่านะครับถ้าปล่อยให้หญ้าชนิดนี้ครับ เจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆโดยไม่ตัดนะครับผมจะทำให้หญ้าขึ้นโคนได้เร็วนะครับ ซึ่งก็มีผลต่อการเจริญเติบโตของหญ้าชุดใหม่ชุดต่อไปนะครับต้นใหม่ที่จะเกิดตามมานะครับผม นี่นะครับเป็นชุดที่ตัดในระดับที่ผมแนะนำในระดับที่สองนะครับ ต้นใหม่ต้นอ่อนจะเกิดขึ้นมาเยอะมากๆครับเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ ต้องตัดออกครับเพราะว่าหญ้านะครับ เจริญเติบโต ได้เร็วเกินไปนะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ทันก็ต้องตัดในระดับนี้เพื่อนะครับ รักษาต้นพันธุ์เก่าไว้นะครับไม่ขึ้นโคนง่ายครับซึ่งเป็นนี่ครับขึ้นฟึบเขียวกันเลยนะครับในการเกี่ยวระดับ ที่สองนะครับ แต่ครับผม มันก็จะมาเสียตรงที่ว่าถ้าเกี่ยวระดับนี้นะครับระดับต่ำนะครับผม ค่อนข้างจะโตช้ากว่า ในระดับแรกที่ผมแนะนำนะครับผม คือการเจริญเติบโตของเขาก็เหมือนว่านับหนึ่งใหม่นะครับผม นี่นะครับ นับหนึ่งใหม่นะครับเป็นต้นชุดใหม่ แต่ถ้าตัดในระดับที่ผมแนะนำนะครับเขาจะขึ้นตามลำต้นแบบนี้นะครับนี่ มันค่อนข้างจะโตได้เร็วกว่าหญ้าที่เริ่มต้น เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเขาขึ้นจากลำต้น นี่นะครับ ขนาดใช้เครื่องยังเหวี่ยงมาโดน ช่วงที่สูงอีกนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ เพราะว่าการเกี่ยวมันก็คือการกะเกณฑ์นะครับ เราไม่ได้กำหนด เป๊ะขนาดนั้นในการเกี่ยวหญ้านะครับ ผม นี่นะครับ ผม ชุดนี้คือชุดที่โดนสูงครับ เขาจะเจริญเติบโตได้เร็ว กว่าชุดที่อยู่ต่ำนะครับ เห็นไหมครับ ต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ ให้ยาทำส่งผลให้หญ้าชนิดนี้เกี่ยวในระดับหนึ่งฝ่ามือผมในแนวตั้งค่อนข้างจะโตเร็วกว่าหญ้า ที่เกี่ยวในระดับต่ำแต่แต่หญ้าที่เกี่ยวในระดับต่ำนะครับกลับจะได้ผลผลิตชุดใหม่เกิดขึ้นมา เยอะนะครับ เยอะแต่ช้านะครับ ผม เยอะแต่จะช้ากว่าในระดับแรกนะครับ อ่านี่แหละครับ ทุกท่านก็ คงพอจะเข้าใจนะครับ ในการเก็บเกี่ยวผลผลิต อ่าทั้งสองแบบแบบนี้จะเหมาะในฤดูที่หญ้าขายไม่ดีนะครับ ก็คือ ตัดตอนต้นพันธุ์ที่แก่ออกไปนะครับ ให้ต้นให้ต้นพันธุ์นะครับ ชุดใหม่เกิดขึ้นมาทดแทนนะครับ ก็จะเป็นหญ้าที่ อ่าใหม่อยู่สม่ำเสมอนะครับ ผม คือลำต้นเก่าเขาก็จะตายลงไปแล้วครับ ตามกาลเวลานะครับ และชุดใหม่ก็จะเกิดขึ้นมานะครับ อ่าแปลงนี้ผมก็เคยมาถ่ายทำนะครับ ที่ใช้เครื่องตัดนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่ายาวนะครับ เริ่มจะขึ้นข้อขึ้นป้องกันบ้างแล้วนะครับ อ่าเลยเลย เลยรอบผลผลิตที่จะเกี่ยวนะครับ แต่วิธีแก้ก็คือวิธีนี้นะครับ ผมคือตัดต่ำลงมาครับ ผมจะได้ผลผลิตชุดใหม่ขึ้นมานะครับ วันนี้ขอบคุณครับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเข้ามา รับชมคลิปครับ พบกันใหม่ครับผมคลิปต่อไป สวัสดีครับ